สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ไอ ดี at small that matters ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับ วันนี้เป็นหนุ่มสาวดาวเต้นของเรานะครับ <laughs> คุณอุ๋ยบุญเพลส
สวัสดีครับ
กับคุณปอนยาคอบเส้นครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะ
ะ
ครับ
มาคุณอุ๋ยเรื่องอะไรครับวันนี้
ครับผม เอ่อเรื่อง Mirror Neuron ครับมันเหมือนกระจกสะท้อนครับ
อืม
พี่ดูเคยเห็นไหมครับบางทีเวลาเราเห็นคนอื่นหาวแล้วเราหาวตาม
อืม
เป็น
อ่า
อันนี้อันนี้ทดลองมาหลายครั้งแล้ว
นี่แหละครับมันจะอธิบายเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้เขาค้นพบโดยบังเอิญนะครับเกือบยี่สิบปีที่แล้วในห้องทดลองที่อิตาลีเขา
ครับ
แปะเครื่องที่สแกนสมองลิงชิมแปนซีอยู่แล้วตอนเดินเข้าไปเขาถือไอศครีมเขาก็เลียไปด้วยปรากฏว่าไอ้ที่วัดคลื่นสมองครับส่วนที่เกี่ยวกับการกินของสมองลิงมันก็ทำงานคราวนี้เขาเลยลองให้ลิงเห็นลิงด้วยกันที่เจ็บปวดไอ้สมองส่วนที่ความรู้สึกเจ็บปวดของลิงตัวที่เห็นก็ทำงานเหมือนกัน
อืม อ่า
คือเนี่ยครับมันเหมือนกระจกสะท้อนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะดีป่ะครับถ้าเกิดเราสามารถรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นได้
อ่า
ว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไง ครับรู้สึกร่วมครับคำว่ารู้สึกร่วมไม่ใช่แค่เข้าใจ
อ่า ผมว่าถ้ายกตัวอย่างชัดๆนะคุณดูหนังที่ตัวละครร้องไห้แล้วแล้วคุณก็น้ำตา
ครับ อ่าใช่ครับ
อืม
ไหลตาม
ใช่ครับแต่ของแบบนี้ บางคนมีมากบางคนมีน้อยแต่ทุกคนสามารถพัฒนาศักยภาพได้เพราะอย่างพูดง่ายๆอย่างเป็นนักบำบัดเนี่ยครับจะบำบัดคนที่มีความทุกข์มามีความวิตกกังวลมาถ้าเราไม่เคยประสบภาวะแบบเขาแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยมันยากมากเลยนะครับที่จะให้คำแนะนำหรือ
อืม อืม
พูดคุยอย่างเข้าอกเข้าใจกันได้แต่ถ้าเกิดพัฒนาสิ่งนี้ในตัวขึ้นมาได้เนี่ย
อืม อืม
เราจะรู้สึกได้เหมือนเขาอะ
ผมเห็นอาชีพที่ต้องการสิ่งนี้เยอะ
ครับ
อืม
คุณครู
ครับ ใช่เลยใช่ครับ
พิธีกร ผู้ดำเนินรายการผู้สัมภาษณ์คน
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณต้องกำลังรู้ว่าเขารู้สึกอะไรหรือแม้แต่คุณควรจะรู้ด้วยว่า
ครับ
คนที่นั่งฟังเขาเบื่อแล้วนะเว้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องคุยได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้
อืม
อืมครับ
ยเขาควรจะรู้สึกได้เป็นเรื่องที่ควรจะมีสิ่งนี้เยอะๆ
ครับ ครับ
แต่ผมเห็นอีกสองอาชีพแน่ๆที่ ด้วยอาชีพเขาทำให้สิ่งนี้ลดลงเรื่อยๆ
ครับ
หมอกับตำรวจ
อืม
คุณตำรวจครับอย่าวิ่งตรงนี้มันมันดึงกระเป๋าไปประตูเออเออเดี๋ยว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 ไปอะไรอะไรยังไง คือมันแบบฉันไม่สามารถทุกข์ร้อนเท่าคุณได้เพราะไม่งั้นฉันตาย
อืม อ๋อ
คุณคุณนึกนึกออกว่าหรือฉันจะทำงานไม่ได้ถ้าตำรวจเองก็
อืมอืมอืม
จริงเหรอจริงเหรอแล้วเอาไงดีว่าเดี๋ยว
อ่า
อ่านึกออกครับ
ตำรวจก็ต้องแบบคูลมากไม่ไม่ได้รู้สึกว่า
ครับ
โอเคใจเย็นเดี๋ยวผมทำนะ
อันเนี้ยครับมันมีวิธีป้องกันด้วยครับคือ
หรือหรือ
ยังไง
ให้
อีกอาชีพนึงหมอ
อ่า
อืม
หมอเหมือนกับว่าคุณเห็นการ
การเจ็บการตายของคนอื่น
การเจ็บการตาย
ครับ
ไปเรื่อยๆถ้าคุณสะเทือนใจเท่าเขา
ครับ ใช่ใช่
เท่าคนไข้
ครับ
ในทุกเคสในทุกวัน
ครับผม ครับ
ก็น่าจะ
จิตตกแย่เลย
คุณพังนะกลับบ้านพังนะคะ
ใช่ครับ
ผมว่าพังเออ
ก็เหมือนจิตแพทย์ที่ให้คำปรึกษาคนรับฟังความทุกข์คนอยู่ตลอดหรือนัก
อืม
เออนั่นดิเขาจะเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
จิตบำบัดนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีวิธีครับ
อ๋อโอเค
คืออาจถ้ายกตัวอย่างเรื่องนี้เลยนะครับ
อ่า
ก็คือหนึ่งใช้จินตนาการก่อนได้พี่ดูเคยไหมว่าเรารู้สึกร่วมกับเขาแต่เราไม่ได้เห็นด้วยกับเขานะแค่รู้สึกร่วมก่อนเนี่ยมันจะให้คำแนะนำที่
อืม
สื่อสารยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะมันมี empathy อยู่ในนั้นมีความเห็นอกเห็นใจครับ
อืม
เพราะเราเข้าใจว่าเขารู้สึกยังไงแต่เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจแบบเดียวกับเขาอย่างอันนึงที่เขาแนะนำนะครับให้ใช้วิธีจินตนาการสมมุติเขามีอารมณ์โกรธมากๆอย่างเงี้ย
อืม
ให้เราคนที่พูดคุยอยู่ด้วยจินตนาการว่าอารมณ์เขาเหมือนพายุ แล้วตัวเราเป็นต้นไม้ที่หยั่งรากลงไปในดินแบบลึกเลย
แข็งแรง
แข็งแรงอาจจะไหวเอ็นไปบ้างแต่สุดท้ายเดี๋ยวพอลมพายุสงบเราก็ยังอยู่ของเราแบบนี้
อืม
แต่ทางพุทธเหมือนคำว่าอุเบกขาครับ
อ่าอ่า
ยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ไม่เอาเข้ามาใส่ตัวเรา
อ่า อ่า
ทีนี้สิ่งที่จะพัฒนาความสามารถในการ mirror กันได้เนี่ยครับมันก็แบ่งเป็นสามอย่างคือรับรู้ทางกายภาพเวลาสมมติจะคุยกับใครแล้วเขาทำท่าทำทางแบบไหนครับเราไม่ได้มองเพื่อที่จะไปทำท่าแบบนั้นก๊อปปี้เขานะครับให้เป็นพวกเดียวกันแต่เหมือนกับกระตุ้นไอ้สมองส่วนที่จะทำหน้าที่ก๊อปปี้เนี่ย
ครับ
ให้มันเห็นแล้วว่าอ๋อเขามีลักษณะท่าทางแบบนี้ถ้าเราคิดตามในสมอง จะทำตามมาทำได้แต่มันต้องเนียนๆนะครับไม่ใช่ไม่งั้นมันจะเหมือนไป คำว่าทำอะไรก็ทำตามหมดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
<laughs> อย่างที่สองคือเรื่องอารมณ์ เราจะรับรู้อารมณ์เขาได้อย่างแรกสำคัญที่สุดคือเราต้องรับรู้อารมณ์ตัวเองเป็นก่อน ถ้าคนที่ฝึกรับรู้อารมณ์ตัวเองเป็นบ่อยๆครับมันจะกระตุ้นประสาทในสมองส่วนนี้ครับอินซูล่าเนี่ยครับมันทำให้เราสามารถรับรู้อารมณ์คนอื่นได้ดีซึ่งการเข้าใจอารมณ์คนอื่นให้มองตาเนี่ยนะครับ
อืม
เวลาพูดพูดอยู่แล้วเขาชิฟจากอารมณ์เศร้าเป็นอารมณ์ โกรธขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะแสดงออกทางสีหน้าแววตา
อืม
ถ้าสัมผัสตรงนี้ได้ครับอันนี้จะรับรู้อารมณ์ได้ค่อนข้างดีส่วนอย่างสุดท้ายคือความคิดถ้าเหมือนกับนักบำบัดเขาจะสอบถามประวัติดูว่าเติบโตมายังไงอะไรยังไงจะเห็นกระบวนการว่าชุดความคิดเขาน่าจะเป็นแบบนี้แต่สิ่งสำคัญคือการตรวจสอบครับคุยคุยกันไปเราควรสรุปเป็นระยะระยะว่าที่คุณพูดมาเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันหมายความว่าอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อืม
ถ้าเกิดมันใช่แล้วมันตรงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ส่วนลึกข้างในเขามันมีคน สัมผัสได้แล้วมันมันมีอยู่ครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ต้องการนะครับ
ผมเห็นอีกอาชีพหนึ่งแล้วที่ต้องต้องการสิ่งนี้มากเลยสามข้อของคุณเนี่ย
ครับ ครับ
ฝ่ายขายทั้งหมดทุกชนิด
อ่า
อือ
ใช่ครับ
คุณจะขายรถขายประกัน
หือ
ครับ
ขายอะไรทุกอย่างคุณต้องกำลังรู้ว่า ที่คุณพยายามจะเล่าเรื่องตารางของมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่เขาเป็นยังไง
อ่าใช่ครับมันเป็นการที่มนุษย์คนหนึ่งอ่ะไปร่วมรู้สึกได้กับอีกคนหนึ่งมันโห
อ่า
ความสัมพันธ์มันจะดี
อ่า
ขึ้นอีกมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันใช้ได้ในทุกอาชีพเลยนะเพราะมันมันเหมือนเราอ่านใจคนอื่นออกอะครับ
อ่า อืม
คนที่อ่านใจคนอื่นได้นี่
อืม
เหนือเหนือชั้นเลยนะ
โห ใช่ครับ
อืม
ก่อนอ่านใจคนอื่นคุณเริ่มจากเข้าใจตัวเอง
เริ่มจากเข้าใจตัวเองก่อนใช่ครับ
อืม
แล้วเข้าใจเขา
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้มันเหมือนกับที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีพลังพิเศษอ่านใจคนได้ พวกนั่งสมาธิพวกฝึกจริงๆแล้วถ้าอธิบายเรื่องนี้จากวิทยาศาสตร์เป็นมุมมองเรื่องความเชื่อนะครับมันคือการกลับมาตระหนักรู้อารมณ์ความคิดตัวเองได้บ่อยๆคนมีสติอะครับรู้ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธตอนนี้เรากำลังอิจฉาตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรมันจะกระตุ้นประสาทส่วนนั้นนะครับ
อืม
อื
ครับ
ให้มันทำงานได้ดีแล้วพอส่วนนี้ทำงานได้ดีมันก็จะไปรับรู้คนอื่นได้ไว
ม
อ่า
แต่ข้อเสียคือสิ่งที่จะทำให้สิ่งนี้หายไปนะครับเขาบอกว่าการอยู่ด้วยกันระยะยาว เหมือนคู่ที่คบกันนานๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยใส่ใจแบบอย่างจริงจังอะครับ
เอา
นั่งฟังอะมองใช่ครับแล้วมันจะมีการ
อ๋อมันชิน
assume ไปเอง เดาไปเองอนุมานไปเองเพราะว่ามันอยู่กันมานานมันก็พอจะเดาต้องคิดอย่างนี้แน่เลยต้องอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลย
เออใช่แทนที่จะไปรับฟัง
อืม
ใช่ครับ
หรือพยพยายามเข้าใจ
ใช่ครับ
มันกลายเป็นแบบเออมันก็อย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันก็จะทำอย่างนั้นแหละ
ใช่ครับกับอีกอย่างหนึ่งถ้าเคยมีความเปราะบางทางความสัมพันธ์กันมาก่อนคือเคยทะเลาะกันมาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมี bias ว่าไอ้นี่เป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนี้คือมันเหมือนมีแผลกันแล้วอะครับ
อคติ
ใช่ครับพอมีอคติมันก็จะไม่เปิดใจรับฟังเขาอย่างไม่ตัดสินจริงๆเวลานั่งฟังกันมันจะมีอคติในใจอยู่แล้ว ไอ้ประสิทธิภาพตรงนี้มันเลยลดลงเพราะฉะนั้น
อันนี้ดีกับทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ดีกับผมในในบ้านผมก็มีคนที่อยู่กันมานานแล้ว
ใช่
<laughs> ดีกับคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
ดีกับคุณ อันนี้อยู่เพิ่งอยู่มาไม่นาน
อ่าเพิ่งอยู่ไม่นาน
ยังยังพยายามเข้าใจตลอดเวลา
Deep listening กันตลอด
เขามาถามว่าทำไมสามีไม่นวดเท้าให้เขาคุณก็บอกให้เขานวดดิ
ถ้าบอกนะสื่อสารน่ะเคยทำให้เคยทำให้แต่ว่าอยู่ๆอ่ะอยู่ๆก็ไหมพี่อุ๋ยอย่างเงี้ยแฟนมาบอกก่อนหรือเปล่าถึงทำ
อืม ก็ เคยอย่างนั้นก็เคย
โดยไม่ได้บอก
อยากให้เขาอารมณ์ดีเพราะรู้ว่าเขาชอบอืม
อ่า deep listening
นี่เขาพัฒนาไปถึงการอ่านใจชนิดที่ ว่าเขาจะชอบแต่โดยยังไม่ได้ทำสิ่งนั้นยังเขายังไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ
เขา deep listening ค่ะ
คุณดีกว่านั้นอีกเลยเหรอ
deep มาก
รู้ล่วงหน้าเลย
ใช
รู้ล่วงห่น้าไปเลย
อ่านภาษาทางร่างกายอ๋อโอ้โหดูแล้วกำลังอารมณ์ไม่ดีแล้วแบบ
เออ
อ่า
อยากผ่อนคลายอยากสบายอย่างเงี้ย
อ่า
ผมว่าสิ่งเหล่านี้ที่อุ๋ยเล่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นคำตอบที่เอ๊ะทำไมฉันอยู่ในองค์กรนี้ฉันอยู่ในโรงเรียนนี้ฉันอยู่ในบริษัทนั้น แล้ว ทำไมไม่มีใคร อยากคบกับเราเลยขั้นที่หนึ่งเราอาจจะไม่เคยคิดจะเข้าใจคนอื่นหรือเปล่าเราก็จะ
ใช่ครับ
แบบตัวตนอย่างเดียวตัวตัวกูของกูแบบกู
ใช่ครับ
มากเกินไปหรือเปล่าลองลองพยายามเข้าใจคนอื่นดู
ไอ้ mirror neuron เนี่ยขอแถมนิดนึงพี่มันน่าสนใจตรงที่เขาเอามารักษาคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกอะครับอย่างสมมติมือขวาขยับได้มือซ้ายขยับไม่ได้เนี่ยเขาเอากระจกเป็นกล่องกระจกเงาครับมากั้นข้างที่ใช้ไม่ได้
เชิญ
แล้วพอ
มันก็จะสะท้อนภาพของมือ
สะท้อนข้างที่ใช้ได้
อ่า
พอขยับ มันเหมือนกับข้างนี้ขยับไปด้วยเพราะมันเป็นกระจกสะท้อนนะครับ
อ่า
อืม
อ่า
มันไม่ได้ฝึกแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวแต่มันไปกระตุ้นสมอง
อ่า
อืม
ให้เห็นด้วยว่า เฮ้ยมันขยับได้มันเหมือนหลอกว่ามันขยับได้
อ่า
เขาใช้วิธีนี้แล้วมันมีผลที่ดีขึ้นนะครับในการฝึกสมองให้กล้ามเนื้อด้านที่ทำงานไม่ดีให้มันขยับขึ้นมาได้
เออ เอออันนี้น่าสนใจมาก แปลว่าของบางอย่างเราเราคิดว่าทำประโยชน์ได้แค่นี้ถ้าเราค้นคว้าลึกไปกว่านั้น มันอาจจะทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด
ใช่ครับ
อีก
อืม
อืมมันเหมือนชีวิตคนเราถ้าเราไปโฟกัสแต่ด้านที่มันไม่ดีด้านที่มันด้อยอ่ะ
เยอะเลย อืม
มันดูห่อเหี่ยวมากเลยแต่
มันก็จะด้อยลง สมองถูกถูกฝึกให้จำความด้อย
ใช่ครับใช่ครับ แต่พอมองด้านดีด้านที่มัน work ด้านที่มันใช้ได้
อืม
ให้มันเป็นตัวหลักแล้วมันมาสะท้อนให้ด้านที่ด้อยอ่ะ ทำงานตามด้านที่ดีได้
อืม
มันเหมือนกับหันไปมองด้านดีของชีวิตนะครับ
อ่า
มันมีกำลังใจมากขึ้นนะอืม
อืม
ชัดเจนชัดเจน
ค่ะ
ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมครับหาด้านดีทุกท่านมีแหละแต่บางทีท่านกำลังโฟกัสด้านที่ไม่ดีอยู่
ใช่ ใช่
จงเอาด้านดีแล้ว mirror มันใส่ทุกๆอย่างรอบๆตัวนะครับขอบคุณอุ๋ยขอบคุณปอนครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับเจาะใจ
ครับ
ะ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เพื่อนแบบไหนถ้าเจอแล้วเราควรจะหนีไปไกลๆ
อันนี้นึกถึงมงคลสามสิบแปดประการข้อแรกเลยครับ อย่าคบคนพาล
อ่
อ่
ทั้งนี้ก็
า
า
ต้องแปลว่าคนพาลคืออะไรพาลมาจากคำว่าพาโลพาโลว่าโง่เนี่ยครับ
อ่า อ่า
ก็คือชวนไปทำอะไรที่ไปทางอกุศลทางเสื่อมเพราะมนุษย์โดนฉุดลงที่ต่ำง่ายกว่าถูกดึงขึ้นที่สูง
อ่า แค่สมมุติเพื่อนคุณเป็นคนที่แบบอ๋อผมขับรถผิดกฎจราจรแล้วเนี่ยคุณก็นั่งไปกับผมแล้วแล้วคุณก็จะชินกับการทำแบบนั้นแล้วคุณก็จะวันหนึ่งคุณก็จะทำแบบนั้นตาม
อืมนี่เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ
Mirror
อ่าเรื่องแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ก็เป็นเช่นนั้นได้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ว่าไง
เห็นด้วยค่ะ
<laughs>